ปัจจุบันประเทศเกาหลีใต้อาจดูเป็นประเทศแห่งวงการอุตสาหกรรมบันเทิงขนาดใหญ่ที่ผลิตทั้งภาพยนตร์ ซีรีส์ ดนตรี และเต็มไปด้วยศิลปินไอดอล นักแสดงที่เราชื่นชอบ หรืออาจเป็นประเทศหมุดหมายลำดับต้นของผู้ที่เริ่มเดินทางท่องเที่ยวในต่างแดนเป็นครั้งแรก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทย อย่างไรก็ตามประเทศเกาหลีใต้นั้นไม่ได้มีเพียงแค่สื่อบันเทิง การเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวเอเชียด้วยกัน หรือแม้แต่เรื่องของแฟชั่นการแต่งกายที่ได้รับความนิยมไปทั่วภูมิภาค ประเทศแห่งนี้ยังมีความน่าสนใจอยู่อีกมาก ที่ Abdulthaitube จะขอพาไปรับทราบกันกับ 7 เรื่องน่ารู้ของเกาหลีใต้ อดีตประเทศยากจนแห่งตะวันออกไกล 1. เคยเป็นประเทศยากจนที่สุดในโลก ปัจจุบันเกาหลีใต้เป็นประเทศที่มีค่าเฉลี่ยรายได้ของประชากรหลังหักภาษีแล้วสูงมากแห่งหนึ่งของโลก ทว่าเมื่อในอดีตประเทศแห่งนี้เคยได้ชื่อว่ายากจนมากที่สุดในโลก โดยความยากจนของประเทศเกาหลีใต้เริ่มขึ้นหลังจากสิ้นสุดสงครามเกาหลีในทศวรรษที่ 1950 ที่แบ่งเกาหลีออกเป็นเหนือและใต้ ณ เส้นขนานที่ 38ในช่วงเวลานั้นรายได้ประชาชาติต่อหัวของเกาหลีใต้ต่ำกว่าหลายๆประเทศในแอฟริกา ซึ่งมีปัจจัยสำคัญมาจากการเป็นประเทศขนาดเล็ก มีพื้นที่ทางการเกษตรน้อย ผลิตอาหารได้ไม่เพียงพอ ภาคอุตสาหกรรมของประเทศถูกทำลาย ส่งผลต่อการขาดแคลนงบประมาณบูรณะประเทศของรัฐบาล และต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากต่างประเทศเป็นจำนวนมาก กระทั่งเริ่มมีการปฏิรูปเศรษฐกิจโดยมีรัฐบาลเป็นผู้นำขึ้นมาประเทศเกาหลีใต้จึงได้หลุดพ้นจากการเป็นประเทศยากจนที่สุดในโลก 2. เป็นประเทศต้นแบบด้านเศรษฐกิจ เราทราบกันแล้วว่าเกาหลีใต้มีพื้นที่ทางการเกษตรน้อย ดังนั้นแนวทางในการพัฒนาเศรษฐกิจของเกาหลีใต้จึงเน้นไปที่การทำอุตสาหกรรมหนักโดยเฉพาะเหมืองแร่ ตั้งแต่ในยุคของประธานาธิบดีอีซึงมันจนมาถึงประธานาธิบดีพักจุงฮี ส่งผลให้เศรษฐกิจของประเทศขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว รายได้ประชาชาติต่อหัวอยู่ที่ 79 US ดอลลาร์ในปี 1960 กลายมาเป็น 1,640 US ดอลลาร์ในปี 1979 และกลายเป็นประเทศอุตสาหกรรมสมัยใหม่ อย่างไรก็ตามข้อเสียของแนวทางนี้ก่อให้เกิดการคอร์รัปชันขึ้นได้ง่าย อุตสาหกรรมภาคอื่นๆไม่ได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควร และภาคเอกชนอ่อนแอเพราะพึ่งภารัฐมากเกินไป หลังจากยุคของพักจุงฮี รัฐบาลเกาหลีใต้เน้นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยภาคเอกชนมากขึ้น ลดการกู้ยืมจากภาครัฐ และรายจ่ายภาครัฐลง ช่วงปลายทศวรรษ 1980 เป็นครั้งแรกที่รายรับของรัฐบาลนั้นสูงกว่ารายจ่าย จนในปี 1997 ที่เกิดวิกฤตการณ์เศรษฐกิจขึ้น ซึ่งถือเป็นโอกาสอันดีที่ทำให้เกาหลีใต้ได้ปฏิรูปทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ มีการเปิดเสรีทางการค้า มีเงินทุนหมุนเวียนจำนวนมากในประเทศ มีการเล็งเห็นว่าระบบคมนาคมที่ดีจะส่งผลต่อการพัฒนาประเทศได้ รวมถึงการให้ความสำคัญกับด้านการศึกษาและทรัพยากรมนุษย์ แนวทางเศรษฐกิจนี้จึงเป็นต้นแบบที่ดีของประเทศกำลังพัฒนา และประเทศกลุ่มรายได้ปานกลาง 3. มีสิ่งมหัศจรรย์ของโลกทางธรรมชาติยุคใหม่ วันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 2011 เวลา 11 นาฬิกา มูลนิธิ New Seven Wonders of Nature ได้ประกาศ 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกทางธรรมชาติยุคใหม่ ผ่านเว็บไซต์ของมูลนิธิ โดยหนึ่งใน 7 สถานที่นั้นได้มีเกาะเชจูจากประเทศเกาหลีใต้รวมอยู่ด้วย เกาะเชจูนั้นตั้งอยู่บนจังหวัดปกครองตนเองพิเศษเชจู เป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศ แต่ว่าเกาะเชจูนั้นเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ ด้วยพื้นที่ราว 1,846 ตารางกิโลเมตร สภาพอากาศบนเกาะมีความอบอุ่นตลอดทั้งปี แม้แต่ในช่วงฤดูหนาว อุณหภูมิของเกาะเชจูนั้นแทบจะไม่ถึงจุดเยือกแข็ง ประกอบกับภูมิทัศน์อันงดงาม ไม่ว่าจะเป็นชายฝั่งที่ยาวถึง 256 กิโลเมตร น้ำตก ภูเขาไฟบนเกาะทำให้เชจูมีฉายาว่าเป็นเกาะแห่งความฝัน และเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของผู้คนทั้งภายในและนอกประเทศ ส่วนคนไทยเรานั้นก็คุ้นเคยกับเกาะเชจูเป็นอย่างดี ด้วยเพราะเป็น location สุด popular ในการถ่ายทำซีรีส์ชื่อดังหลากหลายเรื่อง 4. ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในการดำเนินนโยบายต่างประเทศ นโยบายซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมามีบทบาทสำคัญในการต่างประเทศของเกาหลีใต้ในปี 2011 มีการระบุนโยบายนี้ไว้ในสมุดปกขาวการทูตด้วย ซึ่งกล่าวได้ว่านโยบายนี้นั้นประสบความสำเร็จอย่างสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งซอฟต์พาวเวอร์ด้านวัฒนธรรมของเกาหลี ซึ่งรู้จักกันในชื่อของคลื่นเกาหลี Korean Wave หรือ Hallyu นั้นได้รับการแพร่หลายออกไปในทุกภูมิภาคทั่วโลก ไม่เพียงแค่ในทวีปเอเชียเท่านั้น โดยรัฐบาลเกาหลีใต้เองก็ให้ความสำคัญและส่งเสริมวัฒนธรรมสมัยนิยม ซึ่งส่งผลต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ และสร้างความภูมิใจให้กับคนในชาติ ซึ่งเห็นได้ชัดจากจำนวนผู้ชื่นชอบสื่อบันเทิงของประเทศเกาหลีใต้ทั้งภาพยนตร์ ซีรีส์ และเพลงนั้นก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังมีอยู่ในทั่วทุกมุมของโลก จากนั้นก็มีการส่งเสริมวัฒนธรรมดั้งเดิม เช่น เครื่องแต่งกาย อาหารผ่านสื่อดังกล่าว นับว่าเป็นการต่างประเทศที่ชาญฉลาดมากที่สุดนโยบายหนึ่งเลยครับ 5. มีแม่พิมพ์พระมหาปิฎกอายุกว่า 600 ปี แม้ประชากรเกิน50%ของเกาหลีใต้จะไม่ได้นับถือศาสนาใด ทว่าณวัดแฮอินซาในจังหวัดคยองซังใต้ก็ยังเป็นที่เก็บทริปิทากาโคเรนาแม่พิมพ์พระมหาปิฎกภาษาจีนนิกายมหายานจำนวนถึง 81,258 แผ่นซึ่งก็มีอายุกว่า 600 ปีและนับเป็นฉบับที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออก วันที่ 19 มิถุนายน ปี 2021 ที่ผ่านมาได้มีการเปิดให้คนทั่วไปเข้าชมทริปิกานาโคเรนาภายในวัดนี้เป็นครั้งแรกโดยเปิดให้เข้าชมได้ในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์ 6. ชาวเกาหลีใต้มีการนับอายุ 3 แบบ เกาหลีใต้น่าจะเป็นประเทศที่มีรูปแบบการนับอายุมากที่สุดถึง 3 แบบด้วยกันแบบแรกคือการนับแบบเกาหลีพวกเขาเชื่อว่าชีวิตของคนเราเริ่มต้นตั้งแต่อยู่ในครรภ์ดังนั้นเด็กแรกคลอดจึงจะมีอายุ 1 ปีในทันทีและเมื่อเข้าปีใหม่ทุกคนก็จะมีอายุเพิ่มขึ้นพร้อมกันแม้ว่าจะยังไม่ถึงวันเกิดก็ตามเพราะจะเป็นการนับตามปีแทนหากมีเด็กเกิดวันที่ 31 ธันวาคมพวกเขาจะอายุ 2 ขวบในทันทีเมื่อเข้าปีใหม่การนับอายุเช่นนี้มาจากประเทศจีนและแพร่หลายในภูมิภาคเดียวกันทว่าในปัจจุบันนั้นมีเพียงเกาหลีใต้ประเทศเดียวที่ยังคงนับอายุในแบบนี้อยู่ซึ่งสร้างความสับสนให้กับชาวต่างชาติไม่น้อย แบบที่ 2 การนับอายุแบบสากล คนเกาหลีจะนับอายุแบบสากลเมื่อต้องเกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมายเช่นกฎหมายเยาวชนการดื่มแอลกอฮอล์การเข้าเกณฑ์ทหารหรือการรักษาพยาบาลเท่านั้นส่วนในชีวิตประจำวันก็ยังคงมีการใช้การนับแบบเกาหลีอยู่ แบบที่ 3 การนับแบบเกิดเร็ว ผู้ที่เกิดในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์และเกิดในเดือนมีนาคมถึงธันวาคมปีก่อนหน้าจะถือว่ามีอายุเท่ากันในประเทศเกาหลีใต้เนื่องจากว่าเข้าเรียนพร้อมกันซึ่งเป็นวิธีการนับอายุที่แปลกอีกวิธีหนึ่งวิธีนี้ทำให้ในชั้นเรียนเดียวกันของชาวเกาหลีใต้ยังมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่อยู่ด้วยกันกระทั่งในปี 2009 ได้มีการกำหนดให้เด็กที่เกิดตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 31 ธันวาคม ปี 2003 เป็นต้นไปจะได้เข้าเรียนพร้อมกันทั้งหมด 7. มีประธานาธิบดีหญิงคนแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออก ในปี 2012 เกาหลีใต้เป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกที่มีประธานาธิบดีเป็นผู้หญิง หลังจากพรรคกึนเฮมีคะแนนเสียงชนะมุนแจอินจากพรรคมินจูไปได้ พรรคกึนเฮเป็นประธานาธิบดีคนที่ 11 ของเกาหลีใต้จากพรรคอนุรักษ์นิยมอย่างแซนูรี เธอเป็นบุตรสาวคนโตของพักจุงฮี ประธานาธิบดีคนที่ 3 ของเกาหลีใต้ กึนเฮขึ้นดำรงตำแหน่งสตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศเคียงคู่บิดาแทนที่มารดาของเธอที่ถูกฆาตกรรมในปี 1974 ด้วยวัยเพียง 22 ปี แต่อีก 5 ปีถัดมาพักจุงฮีก็ถูกลอบสังหาร นักวิเคราะห์ทางการเมืองมองว่าการเข้ามาทำงานการเมืองตั้งแต่อายุยังน้อยของเธอในวันนั้นทำให้กึนเฮสามารถเอาชนะอคติที่มีต่อเพศหญิงและความไม่เท่าเทียมกันในระหว่างสองเพศในสังคมเกาหลีใต้ลงได้ อย่างไรก็ตามในวันที่ 9 ธันวาคม ปี 2016 รัฐสภามีมติให้ถอดถอนเธอออกจากตำแหน่งหลังจากที่มีส่วนเข้าไปพัวพันกับกรณีที่เพื่อนของเธอคือชเวซุนซิลเรียกรับสินบนและเข้ามามีอิทธิพลในอำนาจบริหารทั้งที่ไม่มีตำแหน่งทางการเมืองในปีต่อมาศาลรัฐธรรมนูญของประเทศได้รับรองมติดังกล่าวให้มีการถอดถอนพักกึนเฮอย่างเป็นทางการและกลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่มาจากการเลือกตั้งแต่ถูกปลดออกจากตำแหน่งด้วยเหตุผลเอื้อประโยชน์ให้แก่พวกพ้อง ในปี 2018 มีการตัดสินจำคุกเธอ 24 ปีจาก 16 ข้อหาซึ่งเกี่ยวกับการทุจริตและรับสินบนกระทั่งวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาศาลฎีกาเกาหลีใต้มีคำพิพากษาให้จำคุกพักกึนเฮ 20 ปีและปรับอีก 18,000 ล้านวอนถือเป็นที่สิ้นสุดคดีที่ยืดเยื้อมากว่า 5 ปี